เฮ้ย ทำไมส้มตำของฉันมันยังไม่ลดเลยอ่ะ ฉันกินไปเยอะแล้วนะ วาย กินไม่หมด
ถ้าหากใครชนะในเกมนี้ จะได้รับรางวัลเป็นเงินสด 100,000 บาทกลับบ้านไปค่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันลูกหมู กรรมการตัดสินการแข่งขันกินจุ ขออนุญาตแจ้งกติกาการแข่งขันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ผู้เข้าแข่งขันต้องทานตำถาดของตัวเองให้ได้มากที่สุด ข้อที่ 2 ผู้เข้าแข่งขันสามารถเข้าห้องน้ำในระหว่างการแข่งขันได้ แต่จำเป็นต้องขออนุญาตกับทางกรรมการก่อน ถ้าหากใครชนะในเกมนี้ จะได้รับรางวัลเป็นเงินสด 100,000 บาทกลับบ้านไปค่ะ
เงินสด100,000 บาทต้องเป็นของฉัน
ฝันไปเถอะ เพราะคนที่มีประสบการณ์จนถ้วยรางวัลเต็มบ้านแบบฉัน จะไม่ยอมแพ้ให้กับเด็กมือใหม่หัดกินแบบเธอหรอก
เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ หมดแล้วค่ะ คุณฟ้าหนึ่งถาดค่ะ
ถาดที่สองแล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมส้มตำของฉันมันยังไม่ลดเลยอ่ะ ฉันกินไปเยอะแล้วนะ ต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆเลย
นี่แกกล้าทำกับฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ใครใช้ให้แกมาทำฉันก่อนล่ะ กินเก่งนักไม่ใช่หรอ กินเข้าไปสิ
หมดแล้วค่ะ
ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้ยฉันกินไม่ไหวแล้ว ขืนยัดไปมากกว่านี้พุงฉันคงต้องแตกแน่
วายกินไม่หมด นี่เธอ ฉันถามหน่อยเหอะ เป็นคนหรือหลุมดำกันแน่ ตัวก็เล็กนิดเดียว กินไปได้ยังไงตั้ง5 ถาด
ฉันก็กินไปเรื่อยๆนะคะ
พอ เลิก ฉันไม่เอาแล้วเงินรางวัล100,000น่ะ ผมขอยอมแพ้ครับ
คุณไอซ์ยอมแพ้แล้วนะคะ รบกวนนั่งรอจนกว่าการแข่งขันจะจบนะคะ
ครับ
ขออนุญาตค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณฟ้า
อย่าบอกนะ ว่าจะขอยอมแพ้อีกคน
เปล่าค่ะ พอดีฉันจะขอไปเข้าห้องน้ำนะคะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ จะเห็นคุณขอไปเข้าห้องน้ำ5 รอบแล้ว
นั่นสิ หรือว่าเธอแอบไปล้วงคออ้วกมาใช่ไหม อยากชนะจนตัวสั่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ฉันก็แค่ขอไปเข้าห้องน้ำปกติ แล้วอีกอย่างกติกาก็ให้เข้าห้องน้ำได้ไม่ใช่เหรอคะ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณไปเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะ
ค่ะ ทำไมรอบนี้นานจังเลยล่ะ ฉันคิดว่าโดนจับได้ซะแล้ว ระดับนางเอกอย่างฉันเล่นเนียนอยู่แล้ว ไม่มีทางโดนจับได้แน่นอน เร็วถอดเสื้อผ้าแกมา
คุณฟ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เหรอคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ พอดีเสื้อเปื้อนนะคะ
โอเคค่ะ งั้นฉันกลับไปรอที่ห้องนะคะ
ค่ะ เกือบโดนจับได้ไปแล้วไหมล่ะ
คุณนี่กินเก่งจังเลยนะคะ
หรอคะ นี่ฉันกินไปยังไม่ถึงครึ่งท้องเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ ฉันนวดให้เอาใจเป็นพิเศษเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันกินต่อไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันขอยอมแพ้
ได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้จะเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงคนเดียว นั่นก็คือคุณฟ้า ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตนับสถิติผู้ที่ตกรอบนะคะ คุณไอซ์1ถาดนะคะ
ครับ
ส่วนคุณหยกทานหมดไป3ถาดนะคะ
ค่ะ
ส่วนของคุณฟ้า ทานไปทั้งหมด9ถาดนะคะ เอ๊ะ ทำไมหน้าคุณฟ้าสาดจังคะ ไปล้างหน้ามาหรือเปล่า
ไม่ได้ล้างค่ะ หน้าเดิมๆ ปกติเป็นคนหน้าใสอยู่แล้ว
หรอ งั้นก็แสดงว่า เธอเป็นอีกคน
อะไรนะคะ
ก็ฉันทำตำหนิไว้ที่แฟนของเธออีกคนไงล่ะ คุณนี่กินเก่งจังเลยนะคะ
หรอคะ นี่ฉันกินไปยังไม่ถึงครึ่งท้องเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ ฉันนวดให้เอาใจเป็นพิเศษเลยนะคะ
สวยแล้วฝน
แกนี่มันร้ายกว่าที่ฉันคิดอีกนะ
ฉันว่าแล้วเชียว ตัวเท่าลูกแมว จะกินหมดคนเดียวได้ยังไง
พวกแกก็ไม่ต่างอะไรจากฉันมากนักหรอก ถ้าฉันไม่ได้รางวัลพวกแกก็ต้องไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าแกไม่ใช้วิธีสกปรกฉันชนะไปตั้งนานแล้ว
ก็ใครใช้ให้พวกแกโกงด้วยวิธีโง่ๆแบบนั้นเองล่ะ
แกกล้าว่าพวกฉันเหรอ
ก็มันจริงนี่
แกไม่ต้องมาพูดเลยแกนั่นแหละเป็นคนขี้โกง
หยุด เลิกเถียงกันสักทีค่ะว่าใครโกงไม่โกงเพราะพวกคุณทุกคนคือคนที่โกง เรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในการแข่งขันด้วยซ้ำในเมื่อพวกคุณไม่ทำตามกติกาเพราะฉะนั้นพวกคุณจะไม่ได้เงินรางวัลในวันนี้
ดีนะแค่ไม่ได้เงิน
แล้วฉันก็จะส่งเรื่องการตัดสิทธิ์ของพวกคุณทุกคน ไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันกินจุในรายการอื่นๆอีก
อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ นี่มันคืออาชีพของฉันเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ผมไม่เอาเงินรางวัลแล้วก็ได้แต่อย่าตัดสิทธิ์ผมเลยนะครับ
โอ๊ยแล้วฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ยฉันกับยายฝนโดนประจานแน่เลย ไม่น่าตัดอนาคตตัวเองเลยฉัน
เดี๋ยว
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 เดี๋ยว ตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวนี้ตื่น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 
โอ้ยหยุด ฝันไปเหรอเนี่ย
ค่ะ ค่ะบอสกำลังจะเข้าไปแล้วค่ะ
เอ้าวาจะไปทำงานแล้วเหรอ
ค่ะบอส ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว บอสโทรมาทำไมไม่รับสาย
10 สายไม่ได้รับ
รีบไปอาบน้ำเลยเร็ว วันนี้วันสำคัญด้วย
ได้
บริษัทนี้แหละค่ะคุณแม่ ที่หนูจะมาซื้อหุ้น
ยินดีด้วยนะ ลูกสาวคนเก่งของแม่ หนูเป็นความภาคภูมิใจของแม่จริงๆเลยลูก
ขอบคุณค่ะคุณแม่
วันนี้หนูจะเซ็นสัญญาเลยไหมลูก
อาจจะต้องเข้าไปดูก่อนนะคะคุณแม่
อ๋อ ดีเลย เผื่อจะมีอะไรผิดพลาด
เอ้าจะอยู่ทำไม สายแล้วนะบอสรออยู่
เป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยว เป็นอะไร ไปเร็วๆ
ไม่มีอะไร ไปไปไป
คุณออม
คุณบีม
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ
มาคนเดียวเหรอคะคุณออม
อ๋อ มากับคุณแม่ค่ะ ท่านเข้าห้องน้ำอยู่
เดี๋ยวรอคุณแม่มาก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยขึ้นไปดูสัญญากัน
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวออมค่อยลงมารับท่านอีกทีก็ได้
งั้นก็ได้ค่ะ เชิญค่ะคุณออม
ชั้น 5เหรอลูก เดินตรงไปห้องซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วเจอกันนะลูก
ค่ะคุณแม่
โทษนะคะ ลิฟต์ตัวนี้ขึ้นชั้น 5ได้ไหมคะ เดี๋ยว
ไม่ได้ตาฝาดหรือว่าฝัน
เดี๋ยวฉันเจ็บนะ
ไม่ได้ฝัน
รายละเอียดครบถ้วนค่ะ ไม่มีปัญหา น่าจะเซ็นสัญญาได้เลย
ขอบคุณค่ะคุณออม
ยินดีค่ะ
เอ๊ะ คุณแม่หลงหรือเปล่าคะ ทำไมป่านนี้ยังไม่ขึ้นมา
นั่นน่ะสิคะ
ออม ตอนไหนน่ะเหรอก็ตอนนี้ไง เลิกยุ่งกับผมสักทีเข้าใจไหม
ปล่อยนะเดียวปล่อยปล่อย
เป็นไงบ้างคะคุณออม
คุณแม่ไม่รับสายค่ะ เอ๊ะจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่านะ งั้นเดี๋ยวออมขอตัวไปดูคุณแม่ก่อนนะคะ
ได้ค่ะคุณออม
จะตามหลอกหลอนผมไปถึงไหนฮะ
พูดให้มันดีๆนะเดียวฉันไปตามหลอกหลอนแกตอนไหน
ป้า ถ้าป้าไม่ได้ตามหลอกหลอนพวกเรา แล้วป้าจะมาที่นี่ทำไม
ฉันจะไปไหนมาไหนมันก็สิทธิ์ของฉันทำไมฉันต้องบอกพวกเธอด้วย
โห ปากแม่ค้าไม่หายเลยนะ ออกไปข้างนอกกับหนูไหม
<laughs> ผ่านมา5 ปีนิสัยสก๊อยของเธอไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ฉันไม่ลดตัวเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือหรอก
ขอบใจนะคะป้าที่ชมหนู หนูอ่ะพิมพ์เสนส่วนป้า เกลือ
คุยว่าดูดีๆนะกะปิหรือเกลือ
แม่ แม่ทำอะไรอยู่คะ ทำไมยังไม่ขึ้นไป
ปอม
เดี๋ยว ไม่ใช่เรื่องเงิน แล้วมันเรื่องอะไรอะเดียว
มันเป็นเรื่องของอนาคตซึ่งผมไม่เห็นในตัวคุณเลยออม
อนาคต
ใช่
โอ๊ย จะเราเหลืออะไรกันนะกันหนา นี่มันจะ10 นาทีแล้วนะ
เดี๋ยว ต้องการแบบนี้จริงๆใช่ไหม ฮะ
โอ้ยพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ แม่ลูกแม่กินข้าวหรือกินหญ้าเนี่ย ถึงได้ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่อง
ลูกสาวฉันน่ะกินข้าว แต่คนที่กินหญ้าฉันว่าเป็นแกต่างหาก
โหยป้า ปากแม่ค้าแบบนี้ออกไปข้างนอกกับหนูป้าฮะ
ได้ มา
แม่ อย่า
โหยนึกว่าแน่
เดี๋ยว
อะไร
จะเลิกก็ได้ แต่ออมอยากขออะไรเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
โอ้ยแม่คุณทำไมจะเลิกกับผู้ชายที่มันยากมันเย็นนักเหรอจะเอาบ้านเอารถไหมหรือจะเอาข้าวสารเดี๋ยวฉันแถมให้
มีอะไรว่ามา
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เดี๋ยวจะบอกรักออมตลอด ตอนนี้ ออมอยากได้ยินคำว่าเกลียด จากปากของเดี่ยว
โหนึกว่าเรื่องอะไร ได้สิเอาแบบเต็มๆสองหูเลยนะ ฟังนะออม ฉัน เกลียด แก เกลียดเกลียดเกลียด เป็นไง หวังว่าคงไม่มีเยื่อใยต่อกันแล้วนะออม แหมแหมแหม ยังตัดใจจากพี่ไม่ได้เหรอจ๊ะของเก่าของพี่
พูดจาให้มันดีๆนะ
เอ๊ะ เดี๋ยวเธอสองคนเป็นพนักงานที่นี่เหรอ
ใช่โลกมันกลมจริงๆเลยเนาะ ยิ้มอะไร หน่อยกะว่าจะลอยคอกลับมาหาพี่เดี่ยวงั้นเหรอ ไม่มีวันซะหรอก
ฉันว่าทางที่ดีนะเธอสองคนยกมือไหว้ลูกสาวฉันดีกว่าเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้น
หนูว่าพวกนี้เกินเยียวยาแล้วล่ะค่ะคุณแม่
จะให้ยกมือไหว้เธอ ในฐานะอะไรไม่ทราบ
ในฐานะเจ้าของบริษัทคนใหม่
ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสพวกเธอแล้วนะ ดื้อกันจริงๆเลยเด็กน้อย
ออม คุณออม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่บริษัทเรานะคะ
บริษัทของเราเหรอ บริษัทของฉันต่างหาก
ใช่ครับ ขอโทษครับคุณน้อง
ขอโทษค่ะ
หมดเวลาของพวกเธอแล้ว เก็บของแล้วออกจากบริษัทฉันไปเดี๋ยวนี้
หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่าลูกสาวของฉันไล่พวกเธอออกนะสิ
อย่าเพิ่งไล่ผมออกเลยนะครับผมยังไม่อยากตกงาน
ใช่ค่ะหนูยังมีภาระอีกเยอะค่ะเห็นใจหนูเถอะนะคะ
ที่อย่างเงี้ยทำมาเป็นสำนึก
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน